หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องและเพจมาดามแมนยูช่องสำหรับสาวกปีศาจแดง ที่นำเสนอด้วยเสียงผู้หญิง มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดให้ทุกท่านได้ติดตาม คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เนื้อหายังคงอัดแน่นทั้งแมนยูสู้ตายและมาดามแมนยูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมา สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก 2 เซนเตอร์ที่มีข่าวมาแรงกับแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ พูดถึงจุดดีและจุดที่ยังต้องพัฒนาต่อของเปา ตอร์เรสจากบียาร์เรล และกาเบรียล มากัลเญสจากลิวสองกองหลังได้รับการยืนยันจากสื่อที่สูงว่าแมนยูไนเต็ดนั้นสนใจจริง โดยข่าวเปา ตอร์เรสมาจากพอลเฮิร์ตนักข่าวของ The Times ส่วนกาเบรียล มากัลเญสเคยมีข่าวรายงานออกมาจากโมฮัมเหม็ดบูฮาฟซี่นักข่าว Tier 1จาก RMC Sport สื่อฝรั่งเศส ผลว่าผีแดงอย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกันครับ หากทุกท่านคิดว่าข้อมูลที่ได้รับในวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆพลพรรคผีแดงได้รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มที่เปา ตอร์เรสกันก่อน ปัจจุบันอายุ 23 ปีสัญชาติสเปน ส่วนสูง 191 เซนติเมตรสโมสรปัจจุบันคือ บียาร์เรล มีสัญญากับทีมถึงปี 2024 มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 30 ล้านยูโร เปา ตอร์เรสนั้นใช้เวลากว่า 2 ฤดูกาลในการเล่นกับ บียาร์เรล ชุด B ก่อนจะถูกปล่อยยืมให้มาลาก้า 1 ฤดูกาลไต่เต้าขึ้นมาจนได้รับความไว้วางใจ ในการเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับทีมเรือดำน้ำสีเหลือง กูรูฟุตบอลยกย่องให้สไตล์การเล่นของเขามีความคล้ายคลึงกับเอเมริก ลาป็อกของแมนซิตี้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลรวมถึงเคราร์ด ปิเก้ของบาร์เซโลนาที่มีความโดดเด่นในการครองบอลและออกบอลจากแนวลึกรวมทั้งบัญชาเกมได้ด้วยตนเองแม้จะยังอายุน้อยอยู่ จุดเด่นอีกอย่างของเปา ตอร์เรสคือลูกกลางอากาศนั้นเหมาะสมกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษด้วยส่วนสูง 191 เซนติเมตรสามารถรับมือกับลูกตั้งเตะและกองหน้าคู่ต่อสู้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ได้เป็นอย่างดี เปา ตอร์เรสมีสถิติการจ่ายบอลสำเร็จในระดับสูงคือ 84% สิ่งที่เราจะต้องพูดถึงอีกอย่างสำหรับข้อดีของเขาก็คือการยิงตำแหน่งและการเข้าสกัดบอลได้อย่างแม่นยำด้วยความที่เป็นเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้าย ตอร์เรสจะสามารถซ้อนพื้นที่ของฟูลแบ็กในระบบกองหลัง 4 คนได้ยอดเยี่ยมหรือแม้กระทั่งการยืนระบบหลัง 3 เปา ตอร์เรสก็ทำได้ดีไม่แพ้กันหากมีการสื่อสารกับวิงแบ็กและเซนเตอร์ตัวกลางได้อย่างเข้าขารู้ใจและสิ่งที่แฟนผีจะไว้ใจได้หากดึงเซนเตอร์คนนี้มาร่วมทีมคือจังหวะเข้าสกัดบอลที่หนักแน่นและมักจะหยุดเกมของคู่ต่อสู้ได้เลยมาดูจุดที่ต้องพัฒนาต่อครับคือความแข็งแกร่งอาจจะยังไม่ดีมากนักสำหรับเซนเตอร์สเปนคนนี้เพราะการมีรูปร่างที่สูงยาวแรงปะทะของเขาอาจจะยังเป็นรองเซนเตอร์ที่มีกล้ามเนื้อเยอะถ้าเทียบกับกองหลังที่มีรูปร่างตันและสมดุลร่างกายที่มากกว่าอีกอย่างคือความคล่องตัวของเปา ตอร์เรสหากเขาเจอกองหน้าที่มีความเร็วอาจจะต้องมีเพื่อนคอยซ้อนหรือสกรีนบอลให้ก่อนราคาที่สื่อคาดการณ์ว่าจะปิดดีลเปา ตอร์เรสได้คือ 55-70 ล้านยูโร ต่อที่กาเบรียล มากัลเญส ปัจจุบันอายุ 22 ปี สัญชาติบราซิล ส่วนสูง 190 เซนติเมตร สโมสรปัจจุบันคือลิวมีสัญญากับทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสถึงปี 2023 จุดเด่นของมากัลเญสมีความคล้ายคลึงกับเปา ตอร์เรสบางอย่าง สิ่งที่คล้ายกันคือความสามารถในการออกบอลจากแนวหลังได้อย่างแม่นยำ มีสถิติการจ่ายบอลทำลายเกมรับคู่ต่อสู้ได้สูงถึง 72% สิ่งที่มากัลเญสอาจจะดูดีกว่าเปา ตอร์เรสคือความรวดเร็วในการชิงจังหวะตัดบอลแรก รวมถึงความแข็งแกร่ง โดยสื่อต่างประเทศยกย่องให้เขาเป็นตัวแทนของไดโยอุปาเมกาโนหรือคาริดูคูลิบาลีที่แมนยูไนเต็ดเคยอยากได้ก่อนหน้านี้ การประกบตัวของมากัลเญสนั้นจะยืนประกบชิดเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นง่ายและทำให้เขามีสถิติการเข้าแท็กเกิลที่สูงพอสมควร ส่วนการเติมขึ้นมาลุ้นลูกตั้งเตะของทั้งเปา ตอร์เรสและกาเบรียล มากัลเญสไม่ต่างกันมากนัก ตอร์เรสทำได้ 2 ประตูในทุกรายการซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนมากัลเญสทำไป 1 ประตู หากจะหาจุดอ่อนน่าจะเป็นเรื่องของภาษาและการปรับตัว ถ้ามาเล่นในอังกฤษเขาอาจจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ พูดคุยภาษาโปรตุเกสกับแก๊งนักเตะบราซิลอย่างเฟร็ดหรืออันเดรส เปเรล่า ภาษาอังกฤษในระยะยาวสามารถฝึกกันได้อยู่แล้ว เปา ตอร์เรสมีสถิติการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับบียาร์เรอัลที่ 87% ขณะที่กาเบรียล มากัลเญสอยู่ที่ 82% จุดที่แตกต่างกันเล็กน้อยของทั้งคู่อีกอย่างก็คือเปา ตอร์เรสนั้นจะเล่นหนักกว่าเมื่อรับไป 6 ใบเหลืองในลาลิกาสเปนซีซั่นที่ผ่านมาขณะที่มากัลเญสรับไป 3 ใบเหลือง ทั้งคู่ไม่เคยได้รับใบแดงและออกจากสนามในเกมบอลลีกของต้นสังกัดซีซั่นนี้ ถ้าโอเลกุนาโซชาต้องการกองหลังสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดียืนตำแหน่งดีเปา ตอร์เรสดูดีกว่านิดๆในเรื่องนี้ครับแต่ถ้าเอาความคล่องตัวด้วยและการเข้าประกบอย่างรวดเร็วเป็นสายบูเข้าปะทะ มากัลเญสดูดีกว่าเล็กน้อยเหมือนกันตามการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศแฟนเพจและ channel ชอบใครมากกว่ากันระหว่างเปา ตอร์เรสกับกาเบรียล มากัลเญสแสดงความเห็นกันมาได้เลยครับส่วนตัวของผมใครก็ได้ขอแค่อยากมาแมนยูและเราปิดดีลได้สำเร็จหวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย